สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวย มือแรกสภาพป้ายแดงใหม่แท้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Hrv 1.8 EL Moonroof นะคะ คันนี้ปี 2016 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ 12,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ หลังคาแก้วนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดง ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ Honda Hrv 1.8 EL มูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปี 2016 ค่ะ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ มือแรกนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ รถสภาพดีสุดๆเลยค่ะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ แอร์ดิจิตอล กล้องส่องถอยนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หลังคาแก้วด้วยนะ มูนรูฟไฟฟ้านะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 25,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV เอาไว้ใช้งานกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เบาะพับได้ด้วยนะคะอยู่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 เบนซินเครื่องเดิมสภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ